วันจะใหม่เดือนจะใหม่ปีจะใหม่ อะไรจะใหม่ก็เป็นเรื่องของวันเดือนปีนะ แต่สำคัญใจเนี่ยพร้อมเสมอ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง นะพร้อมที่จะเป็นเรื่องใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับตัวเองเสมอทุกนาที เนี่ยตัวนี้แหละสำคัญ นะพากันพยายามตื่น ตื่นคือตื่นตัว ไม่ใช่ตื่นโลกตื่นสงสารไม่ใช่อย่างนั้น ตื่นตัวรู้สึกตัว ให้ได้การตื่นตัวรู้สึกตัวนี่แหละมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆถ้าตื่นตัวขึ้นมาเมื่อไหร่เสร็จปั๊บโอ้จิตใจจะเบิกบาน เพราะมันจะพยายามทำแต่เรื่องดีๆให้กับตัวเอง อันนี้ ถ้าตื่นโลกเมื่อไหร่เสร็จปั๊บแล้วนั่นเหมือนกระต่าย กระต่ายตื่นตูม ไม่รู้หน้ารู้หลัง ไม่ได้ฟังอะไรเลย วิ่งว่าแต่แผ่นดินไหวที่ไหนได้ ลูกตาลมันร่วง อย่างนี้เป็นต้น มันเป็นเช่นนั้นเราเหมือนกันอย่าไปตื่นโลกตื่นสงสารเอะอะโวยวายอะไรเสร็จก็ไปกับเขาหมด นะไปไหลไปตามกระแสไปตามสภาวะ ของโลกหมดเลยเนี่ย แล้วก็มีข้ออ้างมีเหตุผลหมดต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ปรุงอย่างนั้นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้รู้หมดฉลาดหมดนะรู้ แต่มันไม่ได้รู้โลกหรอกนั่นเขาเรียกว่าอะไรตามโลก ตามไปกับโลกหวั่นไหวไปกับโลก พอบทเขาจะร้องไห้ก็ร้องไห้กับเขาบทเขาจะดีใจก็ดีใจกับเขา บทเขาทุกข์เขาเศร้าเขาโศกก็ไปกับเขาหมดที่จะเอาเนี่ยนะคะอยู่นั่นตามเขาหมดเลย เลยไม่มีหลักใจให้กับตัวเองไง เลยไม่เป็นตัวของตัวเอง นี่แหละการไม่เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละเราสูญเสียอิสรภาพแห่งใจเราไปแล้ว ใจถูกขโมยไป ขโมยเวลาสิ่งที่ดีงามไปจนหมดเลยเห็นไหม มันเป็นแบบนั้นนะ นี่ดังนั้นเราต้องรู้สึกตัวให้ได้เหมือนคนหลับไหล ไม่รู้สึกเนื้อรู้สึกตัว หลับไหลไปกับความฝัน อย่างนี้เป็นต้น นะเหมือนกัน เราหลงไหลกับโลกเหมือนกันไหลไปกับโลกเหมือนกันก็เป็นเช่นนั้น ไม่ได้ตื่นตัวรู้สึกตัวให้กับตัวเองเลย นะเมื่อเป็นเช่นนั้นเสร็จปั๊บก็เหมือนอย่างเงี้ยเหมือนกับคนบ้าคนหนึ่ง ใครบอกใครเตือนใครห้ามก็ไม่ฟัง ไป ไหลไปกับโลก อยากได้อะไรก็อยากได้เกินตัวมีความต้องการมาก คนไหนมีความต้องการมากทุกข์มาก ทำไมถึงทุกข์มากก็หาเยอะก็ต้องทุกข์เยอะสิ นี่ธรรมดาเหนื่อยไหมเหนื่อยก็เหนื่อยเยอะ มันเป็นแบบนั้นนะ นี่คนขี้โกรธเหมือนกันเอะอะโวยวายนิดหน่อยก็รับไม่ได้ เจอปัญหานี้หน่อยเอาเปรียบเล็กน้อยไม่ได้โวยวายต้องเอาอย่างนั้นต้องอย่างนี้มันต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ โอ้ ตายทุกข์ขนาด ลำบากเลย แบบนั้นนะ ไม่ได้ไม่ได้แบบนั้นเสีย สูญเสียเวลาตัวเอง จริงๆในพุทธศาสนาท่านก็สอนนะ ให้ดูดูดู ดูโลก ท่านทำไมถึงว่าให้ดูโลกดูสินี่ดูเห็นไหมแก่แล้วน่ะ ดูสิ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วน่ะนั่นเห็นไหม เนี่ยตายนะเห็นไหมพัดภาค ร้องไห้เสียใจผิดหวังเอาเห็นไหมเห็นไหมเห็นหรือยังนั่นไง โลกมันเป็นอย่างนี้นี่เองเห็นไหมนะ เวลาวันเดือนมันเปลี่ยนแล้วนี่ โอ้เห็นไหมนะ ชัดเจนหรือยังดูโลกดูสิเห็นไหมคนนั้นทุกเรื่องนั้นคนนี้ทุกเรื่องนี้พัดภาคเรื่องนั้นพัดภาคเรื่องนี้สมหวังเรื่องนั้นสมหวังเรื่องนี้ผิดหวังเรื่องนั้นเรื่องนี้เห็นไหมโอ้คนนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้อันนี้เริ่มแก่เริ่มชราแล้ว เริ่มมีปัญหาอุปสรรคมากมายเห็นไหมนะนั่นแหละโลกดูไหมยังเห็นโลกยังโอ้ชัดเจนเลย นี่โลกเป็นอย่างนี้นี่เอง นั่นนะ นั่งดูมันกินเข้าไป กินเข้าไปโอ้กินตามปากของตัวเองที่มันโอ้อร่อย กินเข้าไปสักพักหนึ่งเอาแล้วไปเอามันออกอีกแล้วโอ้ดูโลกไว้ดูโลกไว้เนี่ยถุงเหม็นถุงเน่านี่ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเพียงเพื่อพออยู่นั่นเองประคองตัวเองให้อยู่เท่านั้นโอ้เห็นโลกชัดเลย นั่นเฮ้ยเราก็ทุกเรื่องนี้เขาก็ทุกเรื่องนั้น ถ้าเรามานั่งอยู่ด้วยกันต่างคนต่างเข้าใจกันปรับทุกข์ต่อกันแก้ปัญหาต่อกันสุขเกิดขึ้นทันทีเพราะทุกคนช่วยกันแก้ปัญหาและปรับทุกข์ตรงนั้นไป เนี่ย ดูทุกข์ นะมันเป็นอย่างนั้นนะ <coughs> เนี่ยคนไหนที่รู้ความทุกข์เมื่อไหร่ก็จะหาทางแก้เนี่ยวิ่งหา เหตุของความทุกข์มันคืออะไรนั่นไง นี่ก็ดูโลกไงดูโลกเมื่อกี้เห็นชัดเลย อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่อยากเป็นคนใหม่ วันเดือนและปี มันเปลี่ยนตลอดนะเปลี่ยนตลอด เขาเปลี่ยนตลอดเลย มีแต่เรานี่แหละยังไม่เปลี่ยน เรายังไม่เปลี่ยนตัวเอง แต่วันเดือนปีมันเปลี่ยนทุกวัน เปลี่ยนทุกนาทีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปตลอด นะแต่ใจเรามันไม่ยอมเปลี่ยนเฉยๆเมื่อไม่ยอมเปลี่ยนเราก็เลยมาอยู่ปัจจุบันเนี่ย นั่น มันเป็นอย่างนั้นนะใจมันก็โลดโผนโจรทะยานไปเรื่อยๆไอ้ที่มันโลดโผนโจรทะยานไปเรื่อยๆนี่แหละ ที่เราว่าท่องเที่ยวไป ภพน้อยภพใหญ่ เห็นไหม ดูเด้อ ไม่ทันเอาอีกแล้วเรามองไม่ทันมันคนตาย แล้วเกิดอีกแล้ว นะ เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายเห็นมนุษย์เกิดเห็นมนุษย์ตายเราเห็นไหมเห็นบ่อยเห็นเดรัจฉานไหม นั่นเห็นไหมสักพักมันตายแล้วมันสักพักมันก็เกิดมาใหม่แล้วมันขยายพันธุ์มา นั่นไงเอาแล้วก็มาเป็นอาหารอยู่กินตามวัฏจักรเห็นไหมอย่างนี้เป็นต้นไม้ก็เกิดมาแล้วต้นกล้าเล็กๆโตแล้วตายแล้ว ธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงนะ โอ้ฝั่งนี้เคยน้ำท่วมฝั่งนี้แห้งแล้งฝั่งนี้เคยเป็นภูเขาฝั่งนี้เป็นทะเล คะเขากันไปโอ้นี่ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา โอ้มันอยู่ในโลกนี้เองนี่เห็นโลกชัดเลยโอ้โลกมันเป็นอย่างนี้ไม่เที่ยงไม่แน่นอนจริงๆ นั่นนะ เห็นชัดไหม เมื่อเห็นโลกชัดเมื่อไหร่เสียปั๊บนะนั่นแหละธรรมย่อมประจักษ์แก่ใจ นั่นธรรมมันเกิดขึ้นแบบนี้ก็คือธรรมชาติ นะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราที่มองเห็น นะตัวนี้ต่างหากล่ะ เป็นความจริง นะนั่งดูโลกแบบนี้นะนั่งเห็นโลกแบบนี้ ไม่ใช่ไปตามโลกตามกระแสแห่งโลกไม่ใช่ ไอ้พวกที่มันไปตามกระแสก็เหมือนกับพวกสิงสารสัตว์ในป่าที่มันตามกระต่ายตัวนั้นนะ มันก็เลยรับผลไปด้วยฮะ ทีนี้ไอ้คนมันมีหลักทีนี้ ราชสีห์มันก็นอนเฉยอยู่ นิ่ง สบายสบายไม่มีอะไร ปื๊ดวิ่งมากระต่ายบอกแผ่นดินไหว <coughs> ราชสีห์บอก ไหวที่ไหน พาไปดูสิ อยู่ตรงไหน นี่ ดูสิ มีหลักใจ อันดับแรกก็คือไหวที่ไหน พาไปดูสิ นี่ เมื่อกระต่ายพาไปดู นี่ เห็นลูกมะตูมอยู่ข้างต้น ก็เพิ่งรู้ว่าแค่ลูกมะตูมร่วง นั่นไง ลูกมะตูมมันร่วง ราชสีห์ก็เลยไม่เป็นอะไรไง เพราะไม่ต้องวิ่งไปกับใคร จริงไหม แต่สิงสารสัตว์ตัวอื่นที่มันไปตามกระแส ของกระต่ายเป็นไง ตายหมดเลย แข้งขาหักหมดคอหักตายหมดบาดเจ็บวิ่ง ป่า ราบไปหมดนะนั่นไง ราชสีห์ให้พาไปดู ว่าไหวตรงไหน เชกเช่นเดียวกันเหมือนกัน บัณฑิตทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ทุกข์ที่ไหน ทุกข์เรื่องอะไร ดูความทุกข์มันอยู่ตรงไหน นี่ พาไปดูสิ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ใจ ใจมันเป็นทุกข์ และที่มันทุกข์เพราะอะไร แน่เพราะความโลภความโกรธความหลง เหตุมันทุกข์เพราะอย่างนั้น เพราะมันอยากได้อยากเป็นอยากมี ไม่อยากได้ไม่อยากเป็น เป็นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายอ๋อนี่เหรอ นี่ไง แค่นี้ แต่คนทั่วไป ไม่มีหลักใจก็จะวิ่งไปตามกระแสเขา เรียกร้องอ้อนวอนบวงสรวงอยากได้ในสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเป็นของตน หาความชอบธรรม สุดท้ายก็สร้างกรรมให้กับตัวเอง เป็นไงเป็นปัญหาบาดเจ็บสาหัส คราวนี้ เจ็บใจเสียใจโดนหลอก โวยวาย แข่งขัน นั่นไงเห็นไหมนี่คือพวกไปตามกระแสเครียดทุกข์ เพราะดูแต่เรื่องคนอื่นเขาไม่ดูเรื่องของตัวเอง ถ้าดูเรื่องของตัวเองเมื่อไหร่สบายความเครียดก็ไม่มี อันนี้เรื่องใครเป็นใครตายที่ไหนก็เอามาหมักหมมในหัวใจตัวเองหมดนะ เนี่ยทุกข์มัน ก่อตัวขึ้นรายวันทั้งที่ก่อตัวขึ้นไม่ใช่ก่อตัวเรื่องของตัวเองเรื่องของคนอื่น เนี่ยพวกตามกระแส ก็เหมือนสิงสาราสัตว์ในป่าที่เชื่อกระต่ายยังไม่ทันได้ไตร่ตรองด้วยเหตุด้วยผล นั่นเป็นแบบนั้นมันเลยหาความนิ่งไม่ได้ นี่ท่านบอกว่าธรรมกับโลกมันอยู่คนละทางคืออะไรรู้ไหมธรรมคืออะไรท่านนั่งดูแบบเป็นกลางไง แบบไม่เข้าข้างตัวเองอะ แล้วนั่งดูแบบเป็นกลางไม่เข้าข้างคนอื่นด้วยไม่เข้าข้างตำราไม่เข้าข้างครูบาอาจารย์ เนี่ย ท่านถึงบอกเนี่ย พิจารณาก่อนทุกอย่างก่อนจะเชื่ออะไรเห็นไหมนี่แหละ ไม่ใช่เชื่อเลย อ่านตำราเราเชื่อเลยว่าตำราถูกต้อง ครูบาอาจารย์พูดเราเชื่อเลยว่าถูกต้องเนี่ย เห็นไหม อย่างนี้เป็นต้น เขาว่ามาเสร็จปั๊บเชื่อเลยไม่รู้จะมาได้เห็นเลย อย่างเงี้ยโอ้ยเขาทำต่อกันมากันนานแล้วเชื่อเลย เฮ้ยถูกแน่นอนเพราะเขาทำมานาน เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น ยังไม่ได้สร้างเหตุสร้างผลพิจารณาไตร่ตรองเลย <coughs> เนี่ย โอ้ไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นน่ะ ฉันคำนวณดูแล้วฉันคำนวณดูแล้วพิจารณาดูแล้วคำนวณดูแล้วนะเนี่ยเชื่อตัวเองก็ไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละอันนี้มันไม่ใช่มีธรรม มีธรรมต้องเป็นกลาง พิจารณาทั้งสองอย่าง น้อมมาแล้วพิจารณาสองอย่างประกอบกัน <coughs> มีความแก่เนี่ยเป็นธรรมดาเฝ้าดูตัวเองดูสิแก่ไหม แก่ทุกนาที มองคนอื่นแก่แล้วแก่เอาเหมือนกันนี่โอ้ใช่นี่เหตุผลลงตัว มีเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยดูสิเจ็บไหมทรมานไหม ดูคนอื่นสิ เป็นเหมือนเราบ้างไหมเป็นเหมือนกันนี่เจ็บเหมือนกับเราป่วยเหมือนกับเรานี่ ถึงจะต่างโรคกันก็ตามก็ป่วยเหมือนกันสังขารมันเสื่อม ชัดเจนนี่เป็นเหมือนกันนี่ โอ้มันเป็นธรรมดานี่นะ นั่นเนี่ยมันทันเลยนะมันทันโลกมันจะไปสร้างความเศร้าโศกให้กับเราได้ยังไงเสียใจไม่มีทางน้ำตาร้องไห้ไม่มีทางเพราะโอ้เหมือนกัน มันอยู่ที่ใครทนไหวมากกว่ากัน เนี่ยไอ้ตัวนั้นแหละตัวสำคัญเลย นี่คือคนเห็นโลกชัดเจน เป็นกรรมเป็นเวรอะไรนักหนา ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นชีวิตฉันเป็นอย่างนี้กรรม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  เวรกรรมอะไรนักหนา ก็เวรกรรมของคนหนาไง คนหนาคือใครหาเห็นหรือยัง เจ้าตัวนั่นไง เป็นคนสร้างกรรมขึ้นมา สร้างกรรมดีย่อมส่งผลดีสร้างกรรมไม่ดีก็ส่งผลไม่ดีเห็นไหมนั่นไง นี่แหละอยู่ที่เรา เพื่อเห็นเหตุเสร็จปั๊บโอ้หยุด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  กรรมไม่ดีหยุดไม่ทำแล้วทำแต่สิ่งที่ดีซะ นะ เห็นไหม ทีนี้ไม่ต้องถามถึงทีนี้มันจะไม่บ่นเลยทำไมมีกรรมมีเวรอะไรจะไม่บ่นทำไมเพราะมีแต่กรรมดีไง นะ นี่แหละ คือการประคองจิตให้มันมีหลัก ให้มันเห็นโลกชัดเจนคืออย่างเงี้ย ไม่ใช่พอพูดอะไรมาเสร็จโยนใส่ปั๊บสาดทันทีเลย ไม่ผิดเราไม่ผิดคนนั้นผิดคนนั้นผิด อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยเห็นอะไรปั๊บอยากจะสอนคนอื่นเขาไปซะทุกอย่างแต่ลืมสอนตัวเอง นั่นนะ ก็นี่มันใช่ไม่ได้ <coughs> จริงไหม จิตใจไม่นิ่งวอกแวกนั้นวอกแวกนี่โอ้อันนี้ไม่เข้าท่า หาหลักใจให้กับตัวเองไม่ได้ ลองน้อมมานั่งพิจารณาเหมือนพระอาจารย์บอกพวกเรา นี่แหละนี่คือการย้อนดูอดีตตัวเอง พิจารณา ได้เมื่อไหร่นั่งปัจจุบันแก้ปัญหานี้ไม่ต้องถามถึงพวกนี้ดีแน่นอน ดีสำหรับเราแน่นอน